สวัสดีอีกครั้งนะครับกับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็มีคนถามมานะฮะว่าตี cliff ยังไงนะฮะคือบังเอิญว่า cliff เนี่ย เขามี การใช้โปเกมอนที่หลากหลายเนาะก็ เลือกเอาละกันนะครับเลือกเอาละกันพอดีผมเจอตัวเดียวอยู่นะครับก็ทีมของ cliff จะเป็น Aerodactyl นะครับแล้วก็ Cradily นะครับแล้วก็ Tyranitar นะครับหรือว่า God นั่นแหละนะฮะดอกไม้ทะเลแล้วก็นกโบราณ นะฮะตัวแรกนะฮะ Aerodactyl ตัวนี้ผมเจอนะครับเป็นท่า นี่ฮะ Rock Throw นะครับเป็นท่า Rock Throw นะครับ แล้ว Aerodactyl เนี่ยเป็นโปเกมอน หินบินนะครับจะแพ้ไฟฟ้าแพ้น้ำแข็งนะครับ แพ้หินแพ้เหล็กและก็แพ้น้ำนะครับตัวที่ผมเลือกใช้นี่ครับ Stunfisk Galarian ครับผม นะฮะเพราะว่าจะทนท่า Rock Throw ได้พอสมควรนะฮะแล้วก็จะมีท่า Rock Slide นะฮะหรือว่าท่าผาทลายเนี่ยนะครับ นี่ นะฮะท่า Mud Shot Rock Slide นะฮะ ก็จะไป ดึงดูดเขาเรียกว่าอะไรดูดเกราะของ Aerodactyl ออกมาแล้วก็โจมตีได้ด้วยนะครับ แล้วจากนั้นนะครับก็จะเปลี่ยนตัวนะฮะเอา เมดิชามมานะครับเมดิชามเข้ามานะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะฮะพอเราเอาชนะ Aerodactyl ได้แล้วตัวที่สองนะฮะจะเป็น Cradily นะครับ เป็นโปเกมอน ดอกไม้ทะเลนะฮะหิน เป็นโปเกมอนหินพืชนะฮะหรือว่าหญ้านะครับ จะแพ้ แพ้ท่าแมลงนะครับแพ้ท่าต่อสู้แพ้ท่า น้ำแข็งและแพ้ท่าเหล็กนะครับ ตัวที่ผมเจอนะฮะ เขาใช้ท่านี่ครับ Bullet Seed ครับ นะฮะ ตัวที่ผมเอามาสู้ก็คือเมดิชามนะฮะคือเมดิชามก็คือเมดิชามเนี่ยไม่ได้มีอะไรคือของเขาจะมีท่าเคาน์เตอร์เป็นท่าหลักนะครับท่าแรกแล้วก็มีท่าที่ชื่อว่า Power Up Punch ซึ่งปล่อยได้เร็วนะฮะเมื่อ Power Up Punch ปล่อยได้เร็วทำให้ท่าเคาน์เตอร์เนี่ยแรงขึ้น นะครับ จากนั้นนะครับเราก็กะจังหวะให้ดีนะฮะอย่าให้แคดดี้ปล่อยท่าอะไรออกมาได้นะครับ แล้วเราก็ไป เอาชนะ Tyranitar อีกทีหนึ่งนะครับ Tyranitar อีกทีหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนตัวครับเอาสกาปตี้มานะครับ Tyranitar เนี่ยเป็นโปเกมอนหินนะฮะหินมืดนะครับ ตัวเขาแพ้หนักๆเลยคือแพ้ต่อสู้ครับหนักมาก นะฮะ ท่าที่ผมเจอผมไม่แน่ใจนะเป็นเป็น Bite หรือ Iron Tail นะครับแต่ตัวที่ผมใช้คือตัวนี้ครับสตาร์สกาปตี้นะครับถ้า counter Power Up Punch เป็นตัวหลักนะครับ คือตัว สกาปตี้เนี่ยพอจะทนท่า Bite ได้นะฮะ Iron Tail ก็พอได้อยู่นะฮะแต่ว่าด้วยความเร็วของเขาเนี่ย Tyranitar ไม่สามารถปล่อยท่าได้ทันแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับผม มาดูคลิปกันครับผมนะฮะตัวที่ผมใช้เป็นโปเกมอน ซี พี หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะแต่ทุกคนสามารถปรับมาใช้ ซี พี ที่สูงกว่าได้นะครับแต่เทคนิคต้องได้ครับผมนี่ฮะ Aerodactyl มาแล้วนะฮะก็โยนหินไปนะครับนี่ฮะ Rock Slide หรือว่าท่าผาทลายนะฮะสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการท่าที่ไวและตัวที่ทนท่าต่อท่าแรกของ Aerodactyl นะฮะเอาเกราะของเขาออกให้หมดแล้วค่อยปล่อยตัวอื่นมาสู้นะฮะนี่ฮะ เรียบร้อยฮะปล่อยไปอีกหนึ่งดอกนะฮะทีนี้โล่หรือว่าเกราะป้องกันของเขาก็จะหมดแล้ว นี่ฮะหมดแล้วทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วครับที่จะปล่อย Rock Slide ไป นะฮะคำนวณดีๆแล้วจังหวะที่เขาปล่อยท่ามาเราใช้เกราะนะฮะเราจะตีได้ฟรีอย่างที่รู้กันนะครับเราก็สะสม Energy แล้วปล่อย Rock Slide ไปสองรอบได้เลยหนึ่ง สองปล่อยนะฮะ เนี่ยฮะพอปล่อยไปปุ๊บในจังหวะที่เราปล่อยท่าหรือคู่ต่อสู้ปล่อยท่าเขาก็จะหยุดให้เราตีอีกสองทีนะฮะเพื่อเก็บ Energy ครับเอาหนึ่งสองปล่อยครับผมนี่เห็นไหมฮะตรงนี้ต้องเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ นะฮะ แล้วจากนั้นผมก็จะตีอีกหนึ่งครั้งนะฮะหนึ่งสองแล้วเปลี่ยนตัวครับผมเอาเมดิชามาทีนี้ตอนเปลี่ยนตัวเขาก็จะหยุดอีกเห็นไหมฮะแล้วเราก็ปล่อยท่า power up punch ไป นะฮะ เนี่ยด้วยความเร็วของท่า power up punch นะครับ พอเราปล่อยปุ๊บปั๊บนะฮะเราก็จะมีโอกาสในการเก็บ energy หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปล่อย power up punch นะฮะเตรียมตัวนะฮะ ปล่อย power up punch ใส่ ดอกไม้ทะเลนะครับ หนึ่ง สองเราปล่อยไปเลยครับ ปาบปาบนี่ เห็นไหมฮะ เจ้าคาเดลี่เนี่ยนะครับเป็นโปเกมอนหินพืชนะฮะค่อนข้างแกร่งทีเดียวแล้วปล่อย Power Up Punch ไปอีกรอบหนึ่งนี่นะฮะคือจังหวะต้องดีครับไม่งั้นเราจะโดนท่าแรกเนี่ย แล้ว ซี พี เราจะหมดไปนะครับ นี่ฮะหนึ่งสองสามแล้วก็ปล่อยไปครับนี่ฮะจังหวะที่เราปล่อยไปเนี่ยนะฮะเราจะไม่โดนนะฮะโดน damage นะครับ เพราะฉะนั้นกะจังหวะดีๆนะฮะเรียนรู้ของจังหวะให้ดึงสองแล้วก็ปล่อยไปอีกทีหนึ่งครับ เห็นไหมฮะ เมดิชาไม่เป็นเลยเลยครับผม ปรับเขาให้นี่ฮะแล้วก็ตีไป เรียบร้อย แล้วนี่ฮะ Tyranitar มาก็เสร็จ Power Up Punch เลยครับนี่ ยังไม่ทันปล่อยท่าเลยนะฮะไป นะฮะสามตัวนี้นะฮะเป็นตัวหลักๆที่ใช้ในการ พี วี พี ได้เลยนะฮะนี่ฮะตีไปอีกสองแล้วก็ปล่อย Power Up Punch ไป นี่เป็นแบบนี้ครับ ครับในจังหวะที่เขาเปลี่ยนตัวหรือโปเกมอนหมดสติ ปล่อยท่านะครับเขาจะหยุดเนี่ยฮะหยุดให้เราตีเพราะฉะนั้นใช้จังหวะเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ครับผม นี่ฮะ ใช้ ซี พี เยอะกว่านี้ได้นะครับใช้ ซี พี เยอะกว่านี้ได้นะครับ นี่ฮะเรียบร้อยได้แล้วนะฮะคือสามารถใช้ ซี พี ที่เยอะกว่านี้ได้แต่สิ่งที่ผมเอามาให้เรียนรู้คือเทคนิค นะครับผมใช้ ซี พี ที่เยอะกว่านี้ได้ก็จะลงได้ง่ายขึ้น นะครับผมบางคนบอกเอ้ยใช้เทพเลยนะนะฮะแต่ว่าเทพตัวนั้นนะมันปล่อยช้านะครับทำให้เราเนี่ย นะฮะเสีย damage จากท่าแรกเยอะนี่ได้มาแล้วครับ Aerodactyl ครับผม นะฮะถ้าชอบนะฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะฮะอย่าลืมกด subscription นะครับอยากไปถึง สองหมื่น sub ไวๆแล้วนะครับผมมาช่วยกันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะฮะขอบคุณทุกคนมากสวัสดีครับ